พลังงานในรูปแบบเดิมที่เรียกว่าพลังงานฟอสซิลเนี่ยกำลังลดน้อยลงไปและวันหนึ่งก็จะหมดไปอยู่ในช่วงประมาณสัก 20-30 ปี เหตุผลที่ 2 ก็คือว่าเรากำลังเจอกับวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาใหญ่มากที่เป็นปัญหาร่วมกันของมนุษยชาติก็คือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญ เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้พลังงานมาสู่พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น เรื่องความมั่นคงด้านพลังงานยังคงเป็นปัจจัยในการกำหนดนโยบายนะการวางแผนด้านพลังงาน อันที่จริงตั้งแต่ตอนมีพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงานตั้งแต่ปี 2550 หน้าที่ภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องการส่งเสริมพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียน แต่ตอนนั้นปัจจัยเรื่องวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมอาจจะยังไม่ได้มีความเข้มข้นสูงเหมือนกับปัจจุบัน ก็เลยกลายเป็นว่าสมการในการกำหนดตัดสินใจทางนโยบายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาปัจจัยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาอยู่ในการตัดสินใจด้วย ที่เราจะต้องใช้ไฟจากต่างประเทศเนี่ยมันก็มีเหตุผลต้นทุนการผลิตไฟโดยเฉพาะจากพลังน้ำที่มาจากประเทศลาวเนี่ยถูกคือถ้าเรามีแหล่งพลังงานแหล่งเชื้อเพลิงที่มาผลิตไฟที่มาจากหลายรูปแบบมาจากถ่านหินมาจากก๊าซธรรมชาติมาจากน้ำมาจากพลังงานทดแทนอันนี้จะทำให้เสริมกับความมั่นคงในระบบเพราะว่าเมื่อเวลาที่เรามีปัญหาในแหล่งพลังงานใดเราก็จะมีอีกแหล่งพลังงานหนึ่งเป็นตัวเสริมอันนี้ก็เป็นข้ออธิบายว่าทำไมเราต้องใช้พลังงานจากรูปแบบนั้น เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์มีข้อศึกษาที่ดูว่าในแต่ละฤดูกาลในแต่ละภูมิภาคความเข้มของแสงสามารถผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ในปริมาณเท่าใดอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นส่วนเหลือใช้ผลผลิตทางการเกษตรซึ่งก็จะมีผลดีต่อเกษตรกรชุมชนมีรายได้จากการขายเชื้อเพลิงนะครับให้กับโรงไฟฟ้าด้วย